แป๊บนึงนะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
อ่ะ อันนี้เป็นหม้อน้ำมีเนียมนะครับ ผมจะบอกว่า อ่าต่อหม้อน้ำเนี่ยต่อเสียไส้ดีแค่ไหนก็ตามนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ดูแลระบบ coolant เนี่ย อันเคสนี้ก็คือท่อน้ำข้างเทอร์โบแตกนะครับ แตกจากข้างในนะครับผม อ่าเดี๋ยวจะดูข้างในนะครับผมถ้ากล้องเห็นก็แล้วไป ถ้าไม่กล้องไม่เห็นก็จบนะครับ ส่องเข้าไปตรงคีบมันเออปลายคีบมันเห็นไหมพี่เห็นคีบสองจุดสองจุดไหม ตันนะครับ เนี่ยขนาดเป็นหม้อน้ำมีเนียมนะครับ ขนาดหม้อน้ำมีเนียมนี่ยังไม่รอดเลยผมให้ดูเลยเนี่ยว่าเป็นหม้อน้ำมีเนียมนะครับผมลูกค้าเปลี่ยนหม้อน้ำมีเนียมมา เคสนี้ก็ ถ้าว่าเปิดฝาแท้งก็เปลี่ยนหม้อน้ำไม่นะครับผมนี่ผมพยายามเบิ้งพี่เบิ้งพี่เบิ้งหม้อน้ำพี่บ่ต้องเบิ้งหน้าคนไทย ให้เขาว่าการที่เปลี่ยนหม้อน้ำมีเนียมไปเนี่ยคุณอย่าชะล่าใจนะครับ ไม่ใช่ว่ากูใส่หม้อน้ำหม้อน้ำมีเนียมเนี่ยไม่ได้ช่วยกันสนิมนะคือ มันจะทนขึ้นจากหม้อน้ำเดิมที่เป็นฝาพลาสติกแล้วก็ระบายความร้อนดีนะครับผมแต่คีบหรือว่าน้ำหล่อเย็น coolant เนี่ยก็ยังคง ผ่านน้ำเหมือนเดิมก็จบนะครับคืออันนี้ก็คือหม้อน้ำตันนะครับผมลูกค้าความร้อนขึ้นนะครับผมเคสนี้นะครับก็
ตันจะลือ
เบิ้งไปไปดูท้าหอนนะครับว่าคุณจะใส่หม้อน้ำเทพแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าไม่ดูแลระบบ coolant ถ้าเป็นหม้อน้ำเดิม แต่ถ้าคุณดูแลระบบ coolant ดีมันเป็นพลาสติกเนี่ย โอกาสแตกมันอาจจะสูงแหละ แต่ว่าถ้าเราดูแล coolant ดีมันก็ทนเหมือนกันนะครับผมคุณจะมองข้ามปัญหาคิดว่าเอ้ยใส่หม้อน้ำมีเนียมเราจบ จบครับจบชีวิตเครื่องพังครับเคสนี้นะครับผมเพราะไม่ดูแลระบบหล่อเย็นนะครับผมติดตามตอนต่อไปว่าจะตาติดไหมนะครับเอาหน่อยแค่นี้